เดี๋ยวเราฉีกไปเล่นตรง Infinity จูกแล้วเหมือนจะเจอกับ The Ripper พยายามที่จะวนกันอยู่แล้วโดนสายบอกไปหนึ่งครับ แล้วจะวิ่งเข้า Infinity จูกแล้วตรงนี้สายบอกยังไงแล้วตีเข้ามาแล้วหลบไปได้ เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เรายังอยู่กันในเกม Identity V และวันนี้เราจะมาสานต่อกับโปรเจกต์ The Promised Neverland และ skin ที่เราจะทำการรีวิวกันในวันนี้นั่นคือ skin ของ embalmer ที่มีชื่อว่า Norman รูปร่างหน้าตาของเขาเป็นหนุ่มหล่อหน้าใส สวมใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงขายาวสีขาวรองเท้าหนังสีน้ำตาล บริเวณที่คอของเขาจะมีการสลักเลขไว้ที่คอด้านซ้ายด้วยฮะถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยจะมองเห็นอยู่นั่นเอง และในส่วนสุดท้ายนั่นคืออุปกรณ์ของช่างแต่งหน้าศพฮะมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย จะเป็นกระเป๋าสี่เหลี่ยมสีน้ำตาลนั่นเอง และนี่คือรูปร่างหน้าตาของนอร์แมนของโปรเจกต์ The Promised Neverland และในคลิปนี้เราจะไปเล่นให้ทุกคนได้ดูสักหนึ่งเกมจะได้เห็น movement หรือการเคลื่อนไหวของตัวนอร์แมนนั่นเองนะครับ และสำหรับโหมดที่เราจะเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือโหมดทาร์ลอตถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยฮะ เอาละแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยฮะนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆของนอร์แมน skin ใหม่ล่าสุดของ embalmer ฮะ เดี๋ยวเราวางโรงตรงนี้ไว้ก่อน ชั้น2ของโรงพยาบาลที่บอกเลยว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีมากเลยนะ แล้วเสียงหัวใจมันเต้นอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราฉีกไปเล่นตรง Infinity จูกแล้วเหมือนจะเจอกับ The Ripper พยายามที่จะวนกันอยู่แล้วโดนสายบอกไปหนึ่งครับ โอ้โหต้องบอกว่าลงมานี่โคตรซวยฮะเจอแจ็คพอตพอดีครับ วิ่งกันไปแบบยาวๆสำหรับนอร์แมน แล้วตรงบริเวณบ้านเล็กยังมีแผงไม้กันอยู่แล้วมีหน้าต่างด้วยฮะโดดข้ามไปก่อนหนึ่งที่ แล้วมีแผงไม้กันอยู่กดพับแผงไม้แล้วกดไม่ติดตกเดินย้อนรอยกลับมาพับอีกหนึ่งรอบครับ The Ripper ทำลายแผงไม้กันไปก่อน แล้วจะวิ่งเข้า Infinity จูกแล้วตรงนี้สายบอกยังไงแล้วตีเข้ามาแล้วหลบไปได้ เอาละฮะนอร์แมนยังหลบทางด้านของ damage รอบที่2ไปได้อยู่ ตรงนี้มีแผงไม้กันอยู่พับเพื่อยื้อเวลาครับ เหลืออีกหนึ่งแผงยังไม่พับแล้วโดนตีไปก่อนสำหรับเพื่อนร่วมทีม เอาละฮะนอร์แมนพยายามที่จะหลบครับ เดินมาตรงนี้มีทางด้านของหน้าต่างแต่ยังไม่ข้ามครับ ส่วน The Ripper ฮะน่าจะรอสายหมอกหรือเปล่าฮะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราซื้อยามากินก่อนครับ เอาละฮะซื้อ ไวน์สูตรพิเศษดอฟฟรีนะ เพื่อจะลดอาการบาดเจ็บได้หนึ่งขั้นครับ แล้ว sup ของทีม mobie นี่ก็พยายามที่จะป้องกันสุดๆครับ ระหว่างเล่นกันอยู่อย่าลืมดูทางด้านของ skin นอร์แมนกันด้วยครับ จะได้ตัดสินใจได้ว่าจะสุ่มหรือไม่สุ่มครับ ตรงนี้นอร์แมนต้องวิ่งอ้อมกันก่อนนะมีกั้นหน้าต่างฮะแล้วเหมือนทีม sup พยายามที่จะบล็อกบริเวณประตูแล้วยังไงฮะ The Ripper เราตีร่วงไปเลยครับ โอ้โหโดนทั้งเล็บโดนทั้งหมอกฮะร่วงไปทั้งคู่เลยฮะ หน้าต่างยังมีการปิดล็อกกันอยู่ฮะ The Ripper ก็ข้ามมาไม่ได้แล้วตรงนี้หน้าต่างปลดล็อกเรียบร้อย พยายามที่จะหลบฮะเพราะไม่รู้ว่าสายหมอกของเขาจะมาเมื่อไหร่ครับ เอาฮะ The Ripper ยืนนิ่งๆหมายความว่าอย่างไรครับสายหมอกนี่แหละครับผมนี่คือความหมายของเขาครับ คือยืนนิ่งๆรอสายหมอกเอาจริงดิเอาละฮะนอร์แมนกระโดดข้ามทางด้านของหน้าต่างออกมาก่อนส่วน The Ripper เหมือนจะโดดตามมาด้วยฮะแล้วเขามีทางด้านของ perk ปิดหน้าต่างครับ ทำให้เราไม่สามารถที่จะข้ามได้ทันเวลาครับ และตรงนี้ Enchanted ลุกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยทั้งสองคนแล้วจะมีสับหรือเปล่าสับไปหนึ่ง วิ่งยาวๆแล้วสับไปสองครับ The Ripper ฮะอยู่ไกลๆฮะใช้สายหมอกตีเพื่อนร่วมทีมของเราไปก่อนครับตรงนี้นอร์แมนวิ่งวนกันมาฮะแล้วหน้าต่างปลดบล็อกไปที่เรียบร้อยฮะ มีการตีกันเกิดขึ้นนะแต่ไม่รู้ว่าตีอะไรฮะเพราะสายหมอกเขาเพิ่งใช้ไปโดดข้ามทางด้านของหน้าต่างมาก่อน เดินวนกันมาตรงนี้ฮะข้ามหรือเปล่าฮะ The Ripper แล้วข้ามตามมา โอ้โหเหมือนจุดเทียนเวียนวนเลยฮะ นอร์แมนวนกันมาอีกหนึ่งรอบฮะอ้อมรอบกันแบบไกลๆ ต้องบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดมีทีม sup ที่เป็น Enchanted หรือว่าแม่มดสาว2คนเนี่ยค่อนข้างจะช่วยทางด้านของคิงได้ดีมากๆครับ เพราะว่าเขาจะสับได้เรื่อยๆนั่นเอง แล้วตรงนี้โดนตบร่วงไปอีกหนึ่งครับหน้าต่างปลดบล็อกไปที่เรียบร้อย เดินอ้อมกันมาข้ามกันมาก่อนแล้ว The Ripper เบื่อจะมาดักจังหวะนี้มีสายบอลอยู่บนรถตีเข้ามาจากคนที่ไม่โดนครับโอ้โหต้องบอกไว้เลยว่าหลบได้อย่างสวยงามมากๆฮะสำหรับนอร์แมนจังหวะนี้ ไม่รู้ว่า hunter ฝ่ายตรงข้ามจะมีอะไรกุนๆที่หัวบ้านหรือเปล่าแล้วจังหวะนี้โดนสับมาอีกหนึ่งครับ โอ้โหแสบจริงๆฮะสำหรับทีม sup ของ mobie ฮะ ตรงนี้ต้องวิ่งอ้อมยาวๆมีสับเพิ่มเติมหรือเปล่าแล้ววิ่งเข้ามาแล้วยังไง The Ripper โดนสับไปอีกหนึ่งเอาละฮะแล้วมีสายหมอกอยู่ในมือตีสายหมอกมาแต่ก็ไม่โดนครับ ปีหน้าตาต้องโดดข้ามกันไปก่อน The Ripper หวดมาอีกทีก็ยังคงไม่โดนครับ เอาละฮะแล้วก็เพื่อนร่วมทีมของเราพยายามที่จะ support สุดๆแล้วเหมือน The Ripper จะมาดักข้างหน้าฮะ ต้องเดินย้อนกลับมาสำหรับนอร์แมน แล้วตรงนี้เรามีเงินอยู่พอสมควรนะเกือบ 3,000 แล้วฮะ เดี๋ยวซื้อทางด้านของตัวยูโฟเรียฮะหรือว่าน้ำหอมมาก่อนก็ดีครับ วิ่งวนกันไปฮะยังสร้าง damage ให้กับทางด้านของตัวนอร์แมนไม่ได้ฮะสำหรับ The Ripper วิ่งกันไปแบบยาวๆครับ แล้ว Enchanted พยายามที่จะบล็อกหลังแล้วโดนตบร่วงไปเลยครับ ยังไงฮะ The Ripper จะเก็บได้หรือเปล่าแล้วเบื่อจะทนไม่ไหวแล้วครับหันไปจัดการทีม support กันก่อนแล้วครับ ส่วนตัวของเรานี่ยัง chill กันอยู่ครับมาแล้วฮะแล้วมองในมือยังไงแล้วตบรูปไปเลยครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะฉีกเข้าไปบริเวณทางด้านของโรงพยาบาลหน่อยก็ดีครับ กระโดดข้ามแผงไม้กันมาแล้วได้ sprint มาด้วยครับ The Ripper จะเห็นหรือเปล่าครับ แต่คือถ้าเกิดเรามาวิ่งลายนี้ก็จะเสียตรงที่ว่าเรามีโรงอยู่ใกล้ๆครับ ถ้าเกิดเราล้มนี่มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แล้วเสียงหัวใจมันใกล้เหลือเกิน The Ripper ตีสายบอลมาแล้วเรียบร้อยครับฉีดยูโฟเรียตรงนี้ครับ The Ripper เหมือนจะไม่หลงกลนะโอ้โหเฝ้ารออยู่ตรงบริเวณด้านบนเลยครับ เดินออกมาอีกหนึ่งรอบฮะโดน damage ไปอีกหนึ่งครั้งครับ มาหรือเปล่า The Ripper ตรงนี้โดนสาบไปหนึ่งฮะกระโดดข้ามกันมาสำหรับนอร์แมน แล้วเหมือนเขาค่อนข้างจะนิ่งอยู่เหมือนกันครับก็คือไม่ตามครับเหมือนรู้ว่าตัวเราจะกลับน้ำหอมครับ และดูเงินตอนนี้มีอยู่ 2-3 พันแล้วครับถือว่าเยอะมากๆฮะ เดี๋ยวเราซื้อทางด้านของนกฮะแล้วก็ส่งเงินให้กับทางด้านของตัวอัศวินเราหน่อยครับ นี่ฮะใส่ไปให้หมดเลยครับ โดนสาบไปอีกหนึ่งสำหรับ The Ripper แล้วคิงฝ่ายตรงข้ามนั่งไป phase ที่2แล้วมีเพื่อนมารับ damage ไว้ก่อนครับ ทำให้ทางด้านของนอร์แมนร่วม mobydick ฮะ รอดจากการโดนตีเมื่อสักครู่ไปแล้วตรงนี้ใกล้ๆจากนี้จะโดนหรือเปล่าแล้วโดนหัวไปอีกหนึ่ง เวกันมาครับบาดเจ็บไป2ขั้น โดดข้ามทางด้านของหน้าต่างครับ แล้ว The Ripper เหมือนพยายามที่จะเดินมาดักครับข้ามแผงไม้ไปอีกหนึ่งเพื่อเอา sprint วิ่งวนกันมาที่เดิมแล้วครับตรงบริเวณทางด้านของตัวจุกเด็กครับ เอาละฮะเราได้ยามาจากเพื่อนร่วมทีมเก็บยามาเรียบร้อย เดินวนกลับมาครับหน้าต่างจะถูกกั้นหรือเปล่าแล้วโดนกั้นอีกแล้วครับ เอาละฮะแล้วเพื่อนร่วมทีมโดนตีไปหนึ่ง Enchanted อีกคนหนึ่งยืนรอแล้วสาบไปก่อนอีกหนึ่งแผลแล้วโดนตบล่วงไปเลยครับ แล้วตรงนี้ทางด้านของเหล้าหรือว่าวายสุดพิเศษเนี่ยรักษาการบาดเจ็บของเราหายไปแล้วอีกหนึ่งขั้น เจ็บเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นครับเดินวนกันมาฮะ โอ้โหแล้วเพื่อนร่วมทีมร่วมแบบนี้ฮะไม่มีทีมซับครับ The Ripper ไล่ตามกันมาแล้วสายหมอจังหวะนี้ตีมาไม่โดน เอาละฮะยังวนกันอยู่ครับ ลุกได้แล้วหรือยังฮะ Enchanted ทั้งสองคน พยายามที่จะเดินวนกันอยู่ครับ mobydick แล้วตรงนี้ก็โดดข้ามทางด้านหน้าต่างไปก่อน The Ripper ฮะโอ้โห เพื่อนร่วมทีมลุกขึ้นมาก็จริงฮะแต่ก็โดนตีร่วงไปแล้วด้วยครับ ยังมี Enchanted อีกหนึ่งคนฮะพยายามไล่สาบกันอยู่ครับ แล้วของของเราตังมันน้อยเหลือเกินนะซื้อไปคาถานักพยากรณ์มาก่อนครับ วิ่งวนกันไปฮะฉีกจะเข้าโรงพยาบาลอีกหนึ่งรอบครับโอ้โหแล้ว The Ripper ฮะ เหมือนจะซื้อ item มาแล้วด้วยครับตรงนี้จะวางทางด้านของล่างหลอกไปก่อนฮะแล้วมีการเดินอ้อมกันมายังไงฮะจังหวะนี้ The Ripper เหมือนจะมีสายหมอกในมือหรือเปล่าแล้วตีจังหวะนี้แล้วโดนไปอีกหนึ่งครับ ต้องฉีกกันออกมาแล้วครับ จะเข้าโรงพยาบาลแล้วก็เข้าไม่ได้แล้วยังไงฮะตรงนี้จะโดนหรือเปล่าแล้วโดนหวดร่วงไปเลยครับ แต่นี่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ฮะเราสามารถไปเกิดที่โรงได้ครับ แล้วตรงนี้มี Enchanted มาสับเอาไว้ฮะ เอาละครับผมยื้อเวลาให้ได้นานที่สุดแล้วยิงปืนไปอีกหนึ่งกระบอกครับ แล้วเรารู้แล้วด้วยว่าเทที่เขาเอามานั่นคือ Excitement หรือว่าการ stun นั่นเองครับ วิ่งอยู่บริเวณบ้านสองชั้นแล้วยังไงแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โหชนะได้อย่างสวยงามครับไม่โดนจับนั่งเก้าอี้แต่อย่างใดครับ เอาละฮะแล้วนี่ก็คือคลิปรีวิวฮะ skin ใหม่ล่าสุดของ embalmer ที่มีชื่อ skin ว่า norman นั่นเองฮะสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ skin นี้สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยและอยากดูคลิปอะไรต่อไปก็สามารถคอมเมนต์ด้วยได้เช่นเดียวกันวันนี้ผมได้จากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel ด้วยวันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ